สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังคดีอาชญากรรมอีกคดีหนึ่งค่ะ ก่อนฟังป้าอุ้มแนะนำให้เตรียมชากาแฟแล้วก็ขนมขบเคี้ยว เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เผลอหลับไปก่อนที่ป้าอุ้มจะเล่าจบค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยนะคะ ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ผู้คนหันมาทำคอนเทนต์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียกันมากมายเหลือเกินค่ะ แต่การจะทำคลิปออกมาให้ผู้ชมชื่นชอบแล้วก็กดติดตามนั้น ช่างยากเย็นสำหรับคนธรรมดาธรรมดา ดังนั้นในจำนวนผู้คนนับล้านที่ผันตัวมาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์บางคนก็ผิดหวัง บางคนก็สมหวัง แต่ส่วนใหญ่จะล้มเหลวแล้วก็เลิกทำไปซะก่อน เนื่องมาจากการทำคลิปให้มีเอกลักษณ์ให้ผู้คนรู้สึกเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบนั้นยากมากๆเลยค่ะสำหรับคนธรรมดาธรรมดา หากไม่มีทักษะที่โดดเด่นใดๆ ก็ต้องอาศัยความเป็นธรรมชาติที่มีเสน่ห์ของแต่ละคนมาดึงดูดความสนใจคำว่ามีเสน่ห์นี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องสวยต้องหล่อนะคะ อาจจะหน้าตาธรรมดาธรรมดาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกันกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าสุมันโตค่ะ ด้วยท่าทีที่ดูเป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและสุภาพ ทุกคลิปที่เขาสร้างบุคลิกของเขาช่างดูอบอุ่น นี่เป็นเสน่ห์ดึงดูดใจของเขา แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะสุดแสนธรรมดาธรรมดา ป้าอุ้มไม่ได้บูลลี่นะคะ ขออภัยหากจะดูใจร้ายไปหน่อยถ้าจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีเลยค่ะ แต่หน้าตาแบบนี้แต่กลับมีผู้ชมที่ติดตามเขาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในชั่วข้ามคืนทีเดียวค่ะ การทำคลิปของเขานั้นไม่ได้จำเป็นต้องอาศัยหน้าตาเลย ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนนี้สร้างคลิปที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนเป็นอย่างมาก โดยคลิปปกติประจำวันของเขา เขาจะแนะนำผู้ชมของเขาให้รู้จักกับอาหารท้องถิ่นทุกประเภท กริยาท่าทางของเขาดูอบอุ่น แต่แฝงไปด้วยความขี้อาย มีความเป็นธรรมชาติ คลิปที่โด่งดังจนกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนของเขาก็คือคลิปกินสเต๊ะค่ะ ผู้คนจำนวนมากจึงเริ่มติดตามเขาหลายคนชอบเขา อยากรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนจึงโด่งดังได้เพียงชั่วข้ามคืน อยากรู้จักเขาให้มากกว่านี้ จนเป็นที่มาของการลองเข้าไปค้นหาประวัติของเขา เพื่อจะได้รู้จักเกี่ยวกับตัวตนของเขาให้มากขึ้น ซึ่งยุคนี้มันก็ง่ายมากที่จะสืบหาประวัติคนดังๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่เรื่องนี้มันพีคตรงที่ว่าหลังจากค้นหาแล้ว ชื่อของผู้ที่ถูกค้นหาผู้ที่ FC ให้ความชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมเนี่ย กลับพบว่าเขาเคยมีประวัติติดคุก เพราะกินเนื้อของใคร คนที่เพิ่งถูกฝังไปใหม่ๆ ไม่ต้องบอกนะคะว่าเป็นเนื้อของอะไร น่าจะพอเดาๆกันได้ คดีนี้เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียค่ะ ถ้าเป็นประเทศไทยสมัยเด็กๆ เราก็จะนึกถึงซีอุย ทั้งๆที่ที่จริงแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆนะคะว่าซีอุยเขาทำแบบนั้นกับทุกๆคดีที่เขาถูกกล่าวหาจริงหรือเปล่า ทีนี้กลับมาที่คดีนี้กันค่ะคดีของเขาเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นไวรัลในอินโดนีเซียมานานแล้ว ในสมัยก่อนตอนที่การใช้อินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลายไปทุกคนทุกแห่งในอินโดนีเซีย ทำให้หลายๆคนอาจจะลืมเลือนตัวตนของเขา คนในอดีต คนในคดีนี้ไปแล้ว แล้วก็คงจะจดจำหน้าตาของคนที่เคยก่อเหตุในคดีในอดีตไม่ได้เพราะเมื่อก่อนข่าวสารต่างๆก็คงอาศัยอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ บอกกันปากต่อปาก ไม่ได้มีรูปโชว์หราให้ค้นหาง่ายๆเหมือนในปัจจุบัน แต่เรื่องนี้กลับมาโด่งดังอีกครั้งค่ะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของ FC ของเขา ทำให้เรื่องราวของเขาถูกเปิดเผยขึ้นมาอีกครั้ง ทำเอาผู้ชมที่ติดตามเขาแล้วก็นิยมชมชอบเขาถึงกับตกตะลึงกันไปเลยทีเดียว ชายผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยก่อเหตุสะเทือนขวัญจนถูกขนานนามว่าฮันนิบาล เลกเตอร์เวอร์ชันอินโดนีเซีย ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากชายที่ผู้คนหวาดกลัวในอดีต ปัจจุบันเขาพลิกโฉมตัวเองในฐานะอินฟลูเอนเซอร์บนโซเชียลมีเดีย และคลิปที่สร้างชื่อเสียงให้เขาโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนก็เป็นคลิปแนวม็อกบังหรือว่ามุกบังนะคะ เขาคนนี้ชื่อว่าสุมันโต เดี๋ยวเรามารู้จักกับตัวตนของเขากันสักเล็กน้อยนะคะสุมันโตหรือว่าสุมานโตเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2515 ค่ะ หรือคิดเป็นปีคริสตศักราชก็เท่ากับ 1972 เขาเป็นลูกชายคนโตจากพี่น้องทั้งหมด 5 คน ช่วงชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นไม่ได้ลำบากเลยค่ะ เขามีชีวิตในวัยเด็กที่สุขสบาย ครอบครัวของเขามีฐานะดีกว่าเพื่อนบ้าน จะเรียกได้ว่าดีที่สุดในหมู่บ้านนั้นก็ว่าได้บ้านของพวกเขาเป็นบ้านหลังใหญ่ เมื่อตอนที่เขายังเด็ก สุมันโตก็มักจะมีของเล่นใหม่ๆ และพ่อแม่ของเขาก็มักจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้เขาได้สวมใส่เสมอ ในขณะที่เพื่อนบ้านไม่สามารถซื้อของเหล่านั้นให้กับลูกๆของพวกเขาได้ โดยความร่ำรวยของครอบครัวของเขานั้นมาจากที่ดิน แล้วก็ทรัพย์สินที่ตกทอดกันมาจากบรรพบุรุษ รวมถึงเงินมรดกที่พ่อของเขาได้รับจากปู่ย่าตายายด้วยเพื่อนๆเรียกเขาว่าสุมาน ในวัยเด็กเขาเข้าเรียนที่โรงเรียน SD เนเกรีเปลูมูตัน 1 เขาเรียนที่โรงเรียนนี้ในระดับประถมศึกษานะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นผู้คนก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเขาเป็นคนแปลกๆค่ะ เขาชอบเล่นอะไรตลกๆ แล้วก็ชอบทำตัวแปลกๆในบางครั้ง แต่ตอนนั้นเขาก็ยังเรียนได้เกรดดีอยู่นะคะความฝันของสุมันโตคือการได้เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยม ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขา แต่ว่าผลสอบของเขาในระดับชั้นประถมปีที่6เนี่ยคะแนนของเขาเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ แต่ว่าเขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะเข้าเรียนต่อในโรงเรียนมัธยมใกล้บ้านของเขาให้ได้ เขาจึงยอมเรียนซ้ำชั้นป.6 เพียงเพื่อจะสอบซ่อม และผลการสอบเข้าโรงเรียนมัธยมของเขาครั้งที่2ก็ผ่านค่ะ เขาสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนใหม่ได้สำเร็จ โรงเรียนของเขาอยู่ห่างจากบ้านของเขาไปเพียงแค่3กิโลเมตร ทุกวันเขาจะเดินไปโรงเรียน แล้วก็ต้อนแพะ แล้วก็เก็บวัชพืช เพื่อเป็นอาหารให้กับแพะด้วย และในตอนเย็นเขาก็จะไปศึกษาคัมภีร์อัลกุรอานที่มัสยิดใกล้บ้าน ชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นเรียบง่ายค่ะ ตอนนั้นไม่มีมือถือให้นั่งก้มหน้าก้มตาดู ไม่มีโรงภาพยนตร์ใกล้ๆบ้าน หลายบ้านไม่มีแม้กระทั่งทีวีด้วยซ้ำ พวกเขาจึงรอว่าเมื่อไหร่จะมีหนังกลางแปลงมาฉายให้ชม หรือว่ามีการแสดงหุ่นกระบอกแบบดั้งเดิมของอินโดนีเซียที่เรียกว่าไวยแยงมาแสดงให้ชม แต่ว่าชีวิตของสุมันโตก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วค่ะ ในตอนที่เขาเรียนที่โรงเรียนมัธยมนี้เอง การเงินของครอบครัวของเขานั้นแย่ลงอย่างรวดเร็ว ตอนแรกเพื่อนบ้านเห็นความผิดปกติที่เปลี่ยนไปก็คือ ครอบครัวของเขาไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้กับลูกๆเหมือนเช่นเคย หลังจากนั้นแม้แต่การซื้ออาหารการกินก็ยังขัดสน ต่อมาพวกเขาก็ขายสัตว์เลี้ยง แล้วก็ขายที่ดิน และแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน ขายเพื่อนำเงินมาใช้ซื้ออาหาร แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันให้อยู่รอดได้ และจนในที่สุดหลังจากขายทุกอย่างหมดแล้ว พวกเขาก็ต้องขายบ้านค่ะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่เล็กกว่าบ้านหลังเดิมมาก และในที่สุดสุมันโตตอนนั้นกำลังเรียนอยู่ชั้นม.3 ก็ต้องออกจากโรงเรียนอย่างกระทันหันทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบ ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรเขาจึงออกกลางคันแบบนั้นนะคะ แต่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเพราะว่าแรงกดดันทางการเงินของครอบครัวของเขาที่ไม่สามารถจ่ายค่าเทอมให้เขาได้ นี่เป็นความคิดเห็นของผู้คนในตอนนั้นนะคะ แต่ก็ไม่มีใครทราบจริงๆว่าเรื่องราวเป็นไปตามที่หลายๆคนคิดจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะสาเหตุอื่นที่ทำให้เขาต้องลาออกจากโรงเรียนทั้งๆที่ใกล้จะจบอยู่แล้ว ไม่มีใครรู้ความจริงค่ะ คงมีก็แต่เพียงคนในครอบครัวของเขาเท่านั้นที่รู้ หลังจากครอบครัวประสบปัญหาเรื่องการเงินก็ดูเหมือนว่าสุมันโตจะถูกละเลยการดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ ครอบครัวของเขาก็เหมือนกับหลายๆครอบครัวในชนบทของอินโดนีเซียที่ยึดถือความเชื่อยึดถือวิถีชีวิตเดิมๆไว้อย่างแน่นหนา ในความเชื่อแบบดั้งเดิม หากเด็กๆเนี่ยแสดงอาการของความทุกข์ใจ หรือว่าความซึมเศร้า ความผิดปกติใดๆ พวกเขาก็จะไม่ค่อยให้ความสนใจค่ะ พวกเขาไม่ได้มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องซีเรียส พวกเขาแค่พูดว่าเด็กคนนั้นกำลังซุกซน ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ดังนั้นสุมันโตจึงเติบโตขึ้นมาแบบนั้นค่ะ เขาไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ว่าเขามีอาการอะไรแปลกๆไปบ้างซึ่งการถูกละเลยมองข้ามความผิดปกตินี้ทำให้เขามีแนวโน้มที่จะมีปัญหาทางจิตมากขึ้นในช่วงวัยรุ่น แต่ว่าชีวิตในช่วงวัยรุ่นของเขาก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรให้ทราบมากมายนะคะ รู้แค่ว่าเขารับจ้างทั่วๆไปไม่ได้มีอาชีพมั่นคงเป็นหลักแหล่งอะไร แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักนั้น มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 11 มกราคม ปีพ.ศ. 2546 หรือเทียบเท่ากับปี 2003 นะคะวันนั้นสภาพอากาศในอินโดนีเซียผิดปกติค่ะ อากาศเนี่ยร้อนจัดเลย ร้อนอบอ้าว ผู้คนส่วนใหญ่จึงอยู่กันแต่ในบ้าน เพื่อพยายามคลายร้อนด้วยพัดลม หรือนั่งเล่นนอนเล่นใต้ร่มไม้ใหญ่ภายในบ้าน ขณะนั้นในหมู่บ้านอันเงียบสงบก็ได้มีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ มีหลุมที่เคยฝังร่างร่างหนึ่งเมื่อ 16 ชั่วโมงก่อนหน้านั้น แต่เมื่อญาติๆกลับไปที่หลุมนั้นก็พบว่าหลุมดังกล่าวถูกขุดค่ะ และร่างภายในหลุมนั้นหายไป ซึ่งที่นี่เป็นที่ฝังร่างของหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่ารีน่าวัย 81 ปี ตอนนั้นชาวบ้านต่างหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อนเลย ใครเป็นคนทำ แล้วทำแบบนี้ทำไม พวกเขาจึงรีบโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เมื่อตำรวจมาถึงก็เริ่มตรวจดูที่เกิดเหตุ และไม่นานก็พบร่องรอยเส้นทางเดินที่คนร้ายได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ ทำให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าเส้นทางนั้นมันมุ่งหน้าไปสู่ที่ไหนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็เดินแกะรอยตามทางเดินนั้นไปค่ะ แล้วก็พบว่าเส้นทางนั้นมันตรงไปยังกระท่อมทรุดโทรมหลังเล็กๆหลังหนึ่งที่สร้างด้วยไม้ไผ่ ตอนนั้นผู้คนต่างก็เบียดเสียดกันเข้าไปดูข้างในกระท่อมหลังนั้นว่ามีอะไร แล้วก็มีคนหนึ่งชี้มือแล้วก็ตะโกนบอกว่านั่น นั่นเธอเอง เธออยู่ที่นั่น หมายถึงว่าร่างที่หายไปนะคะ อยู่ที่นั่น ร่างนั้นถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่ะและเนื่องมาจากพบหลักฐานอยู่ในกระท่อมหลังนั้น แต่ตอนนั้นเจ้าของกระท่อมไม่ได้อยู่ในกระท่อมนะคะ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ชาวบ้านเนี่ยรู้ว่าเจ้าของกระท่อมหลังนี้คือใคร ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จับกุมชายที่เคยอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังนั้น เขาคือสุมันโตนั่นเอง แต่บางสำนักข่าวก็รายงานข่าวต่างกันออกไปนะคะ บางสำนักข่าวรายงานสาเหตุที่เขาถูกจับกุมได้ก็เพราะว่าเพื่อนบ้านของเขารู้สึกสงสัยเกี่ยวกับกลิ่นแปลกๆที่โชยมาจากบ้านของเขา จึงได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ แล้วก็พบกับสิ่งที่น่าตกตะลึง นั่นทำให้เขาถูกจับกุม สุมันโตก็ถูกจับกุมในข้อหาลักทรัพย์ โดยมีโทษร้ายแรงตามมาตรา 363 แห่งประมวลกฎหมายอาญาของอินโดนีเซียค่ะ สุมันโตขณะนั้นอายุ 32 ปีแล้ว เป็นพ่อม่าย เขาถูกจับกุมหลังจากพบร่างของผู้สูงอายุที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆในบ้านของเขาที่เมืองปูลาลิงกา จังหวัดชวากลางประเทศอินโดนีเซีย การค้นพบอันน่าสยดสยองครั้งนี้เผยให้เห็นว่าสุมันโตพยายามที่จะนำเนื้อเหล่านั้นไปเป็นอาหาร สุมันโตได้ยอมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก่อนหน้านี้เขาได้กินเนื้อไปแล้ว3ร่าง3รายนะคะ ที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาจะได้รับพลังวิเศษหลังจากกินเข้าไปอย่างน้อย7ราย โดยก่อนหน้านี้ได้กินเหยื่อไปแล้ว2ราย ในตอนนั้นเขายังทำงานอยู่ในไร่อ้อยใกล้เคียงค่ะ แม้ว่าสุมันโตจะบอกว่าเจ้าของร่างเหล่านั้นไม่มีลมหายใจแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังสงสัยว่าสุมันโตเนี่ยอาจจะลงมือสังหารเหยื่อบางรายด้วยน้ำมือของเขาเอง เนื่องมาจากว่าได้พบกองเสื้อผ้าอยู่ในบ้านของเขา รวมถึงผ้าของหมอดูตาบอดที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นเวลา1เดือนก่อนที่สุมันโตจะถูกจับกุมด้วย แต่สุมันโตยืนยันปฏิเสธเสียงแข็งว่าเขาไม่เคยฆาตกรรมใครเลย คนเหล่านั้นเสียชีวิตไปแล้วตอนที่เขาพบ สุมันโตบอกว่าเขาเริ่มกินเนื้อตั้งแต่ปี 1996 ขณะที่เขาอาศัยอยู่ในจังหวัดลำปุง ที่ตั้งอยู่บนปลายสุดทางตอนใต้ของเกาะสุมาตราในช่วงที่เขาแต่งงานกับภรรยาคนแรกของเขา นั่นก็คือตอนที่เขาพบกับทัสลิม ผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณนะคะ ทัสลิมเนี่ยเขาไม่ใช่หมอผู้รักษาทางจิตวิญญาณหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นดูคุณ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมอผีของท้องถิ่นที่ปลอมตัวเป็นผู้รักษาทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ผู้คนเชื่อกันว่าทัสลิมผู้นี้เขามีพลังวิเศษที่แข็งแกร่งมาก ทัสลิมบอกกับสุมันโตว่าเขาควรจะกินเนื้อของ7ร่างเพื่อเข้าสู่ระยะแรกของการบรรลุพลังเวทมนต์และกินต่อไปจนกระทั่งครบ 41 ร่าง เพื่อให้ได้รับพลังสูงสุด เช่น ความอยู่ยงคงกระพัน ความสามารถในการชุบชีวิตคนตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพได้ มันเป็นความเชื่อความต้องการที่สุดโต่งจริงๆค่ะ สุมันโตนั้นไม่ได้มีอาชีพประจำอะไร เขาทำงานทั่วๆไป บางครั้งก็เป็นคนงานในฟาร์ม บางครั้งก็เป็นคนเก็บฟืน บางครั้งเขาก็ยังเคยทำงานขายอัญมณีอีกด้วย แล้วแต่ใครจะจ้างเขาให้ไปทำอะไรนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ดลจิตดลใจทำให้เขาอยากเป็นผู้มีพลังวิเศษ แต่สรุปแล้วเรื่องราวของเวทมนต์ดำนั้นก็เป็นต้นเหตุของความอยากที่ผิดเพี้ยนของเขา การกระทำอันชั่วร้ายของเขานำไปสู่ความรังเกียจอย่างมากของผู้คนค่ะ เรื่องราวข่าวของเขาถูกแพร่สะพัดไปเหมือนไฟลามทุ่ง แม้ว่าตอนนั้นจะยังไม่ได้มีการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างกว้างขวางในอินโดนีเซีย แต่ข่าวของเขาก็ลงตามสื่อต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ ทางทีวี แล้วก็จากการบอกกันปากต่อปาก ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงต่างก็รู้สึกรังเกียจเขาแล้วก็ขับเขาออกจากชุมชน ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็สงสัยในสภาพจิตใจของสุมันโตด้วยนะคะ ว่าเขายังปกติดีอยู่หรือเปล่า จึงส่งเข้าไปตรวจสุขภาพจิตค่ะ และในระหว่างการพิจารณาคดีของนายสุมันโตเนี่ย อัยการได้เรียกร้องให้เขาต้องถูกจำคุกอย่างน้อย 6 ปี แต่ทีมทนายความฝ่ายจำเลยคัดค้าน โดยอ้างถึงอาการป่วยทางจิตที่กรมจิตวิทยาจังหวัดชวากลางได้วินิจฉัยว่าเขามีอาการป่วยทางจิต และทีมทนายฝ่ายจำเลยยังโต้แย้งว่าร่างที่ไร้ชีวิตเหล่านั้นไม่ถือว่าเป็นวัตถุหรือว่าถือว่าเป็นทรัพย์สินแต่อย่างใด แต่จัดว่าเป็นของเสียของมนุษย์ที่ถูกทิ้งโดยการฝังเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามผู้พิพากษาไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ของทนายฝ่ายจำเลยค่ะ ดังนั้นศาลจึงตัดสินให้สุมันโตมีความผิดและต้องถูกจำคุกเป็นเวลา 5 ปี คำตัดสินนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 27 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2546 หรือเทียบเท่ากับปี 2003 นะคะ ซึ่งนี่เป็นโทษที่เบากว่าที่อัยการต้องการเมื่อสุมันโตถูกจำคุกไปได้ระยะเวลาหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาในวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2006 ค่ะ ก็เท่ากับว่าเขาถูกจำคุกไปเป็นเวลาเพียงแค่ 3 ปี เขาได้รับการผ่อนปลนโทษหลายครั้ง เนื่องจากเขาเป็นนักโทษชั้นดี อย่างไรก็ตามหลังพ้นโทษแล้วการที่เขาจะกลับไปสู่บ้านเกิดนั้น ก็ถูกปฏิเสธค่ะ ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยไม่ต้อนรับเขาแล้วก็ผลักดันให้เขาออกจากหมู่บ้านไป นั่นส่งผลให้สุมันโตถูกส่งตัวไปยังศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพในบุงกาเนลคารังกัญญาบูบาลิงกา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการไถ่บาปของเขา ความจริงแล้วตัวสุมันโตเองเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรงมาตั้งนานแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาก่อเหตุซะอีก เท่าที่ทราบก็คือสุมันโตเนี่ยแต่งงาน2ครั้ง ครั้งแรกแต่งกับสุตริมา ซึ่งเขาพบเธอขณะที่ทำงานที่ลำปุง หลังจากแต่งงานได้ไม่นานเขาก็ทำร้ายทุบตีเธอจนต้องเลิกรากันไป ส่วนครั้งที่2เขาแต่งงานกับตูกีเอมในปี 1993 เธอเป็นเพื่อนร่วมงานในบริษัทอ้อยที่ทั้งคู่ทำงานอยู่ ซึ่งครั้งนี้ก็อีรอบเดิมค่ะ หลังแต่งงานเขาก็ทำร้ายทุบตีภรรยา แล้วก็ยังทำร้ายลูกสาวของเขาอีกด้วย การแต่งงานทั้งสองครั้งของเขาจึงจบลงด้วยการหย่าร้างเป็นเวลาเกือบ 20 ปีหลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัว สุมันโตได้กลับมาปรากฏตัวต่อสาธารณชนอย่างไม่มีใครคาดคิดค่ะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อสุมันโตได้รับเชิญให้ไปเป็น brand ambassador ในงานอีเวนท์ที่บันยูมัส ในช่วงกลางปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โอกาสนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนเข้าไปสู่ content creator บนสื่อโซเชียลมีเดียของเขา โดยการสร้างบัญชี Instagram แล้วก็ TikTok สำหรับแชร์คอนเทนต์ของเขาออกไป และผลตอบรับก็เป็นไปในเชิงบวกเป็นอย่างมากค่ะ เขามีผู้ติดตามบนสื่อโซเชียลมีเดียอย่างมากมายในเวลาอันรวดเร็วด้วย เพียงในเวลาสั้นๆ สุมันโตก็มีผู้ติดตามบน Instagram มากกว่า 18,000 คนค่ะ เขาใช้เวลาอยู่ที่คลินิกสุขภาพจิตเอสมุตตาจับในเมืองปูบาลิงกา ซึ่งเขาทำงานร่วมกับทีมโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างคอนเทนต์ของเขา กิจกรรมของเขามีตั้งแต่การแชร์คำคม สร้างแรงบันดาลใจ การออกกำลังกาย ไปจนถึงการกินอาหารออกอากาศ หรือที่รู้จักกันในชื่อม็อกบัง และแม้แต่การให้อาหารปลาที่บ่อน้ำของคลินิก พร้อมกับถ่ายทอดบทเรียนชีวิตของเขาไปด้วย ก็มีผู้คนเข้ามาชมเขามากมายค่ะ แต่ว่าในบรรดาคอนเทนต์ต่างๆที่เขาทำเนี่ย มีคอนเทนต์ที่เขาชื่นชอบมากเป็นพิเศษ นั่นก็คือคอนเทนต์แนวม็อกบัง เขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อผมได้รับสเต๊ะผมก็จะดีใจมาก แล้วก็ตัดสินใจทำวิดีโอ มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของผมที่นี่ ก็คือทำคอนเทนต์กินอาหารหรือว่าม็อกบังอะนะคะ แม้ว่าเขาจะโด่งดังในโลกออนไลน์ แต่ซูมันโตก็ยอมรับว่าเขายังไม่ได้เข้าไปในชุมชนท้องถิ่นของเขาเลย เขาบอกว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ไปพบปะผู้คนในหมู่บ้านเดิมที่เขาเคยอยู่ แต่ผมก็ได้เดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อแม่บ้าง ดร.มูลิยาซาลี ผู้อำนวยการมูลนิธิอันนูได้อธิบายถึงจุดเริ่มต้นของการปรากฏตัวบนสื่อโซเชียลมีเดียของสุมันโตว่าแท้จริงแล้วบุคลิกในโลกออนไลน์ของสุมันโตนั้นแตกต่างอย่างมากกับตัวตนที่เคยหลอกหลอนผู้คนในอดีต และจินตนาการของสาธารณชนที่เคยมีต่อเขาเมื่อหลายปีก่อน ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกมองว่าเป็นบุคคลที่น่ากลัว แต่ปัจจุบันเขากลับกลายเป็นบุคคลที่มีอารมณ์ขัน ใจดี แล้วก็มีมนุษยธรรมมากขึ้น เขามอบมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนใครให้กับผู้ชมผู้ติดตามเนื้อหาของเขา เขามักจะมีคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกด้านการศึกษา ซึ่งสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนกับอดีตที่ผ่านมาของเขา เนื้อหาของเขาไม่เพียงแต่น่าสนใจ แต่ยังมีประโยชน์อีกด้วยคำพูดของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคน การปรากฏตัวของเขาบนโซเชียลมีเดียในตอนแรกนั้นก็ถูกตั้งคำถามมากมายค่ะ แต่ว่าเขากลับได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วเมื่อเขาโพสต์คอนเทนต์หลายๆรูปแบบลงไป ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกประหลาดใจกับความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับอดีตอันมืดมนของเขา ในปัจจุบันหลังจากที่ใครๆหลายๆคนรู้ถึงประวัติของเขาในอดีตก็มีบางคนจะยังคงนึกรังเกียจเขา แต่ก็มีอีกหลายๆคนที่ยินดีต้อนรับเขาในฐานะคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนหนึ่ง และยินดีให้การสนับสนุนเขา และก้าวผ่านเรื่องราวในอดีตของเขาไป มองแค่ปัจจุบันในสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นแค่นั้นค่ะ เอาละค่ะคดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นการรับชมการกดไลค์การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุดขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆการแชร์รวมถึงขอบคุณที่สุดเลยนะคะสำหรับการสมัครสมาชิกของช่องป้าอุ้มนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าอุ้มต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ